ขำกลิ้งลิงกับหมา ปังคุงลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อยกับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หู จะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์ เรื่องราวของภารกิจต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังคุงเจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา เมื่อคราวที่แล้วปังคุงกับเจมส์ไปที่ร้าน pet shop เพื่อซื้ออาหารนกแก้วมาให้มาริโมจังเพื่อนของปังคุง และแล้ว
เงินทอน500 เยนค่ะ
เงินทอนที่ได้จากการซื้อของจะเป็นเงินค่าขนมครั้งแรกของปังคุง ดังนั้น ครั้งนี้จะมีชื่อตอนว่า ปังคุงจะเอาเงินค่าขนมไปซื้ออะไรเอ่ย ปังคุงกับเจมส์เดินออกมาจากร้าน pet shop เป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นปังคุงต้องเอาของใส่ในกระเป๋าบนหลังของเจมส์ซะก่อน แต่ถุงอาหารนกมันหนักเกินไปเลยเอาใส่กระเป๋าไม่ได้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆปังคุงเลยต้องเป็นคนหิ้วเอง ปังคุงจะซื้ออะไรนะอยากรู้จัง เอาละเงินค่าขนมครั้งแรกในชีวิตปังคุงจะเอาไปซื้ออะไรกันนะ แต่ว่า ดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว อยู่ๆเจมส์ก็วิ่งจำอ้าวแบบไม่เหลียวหลัง อย่าลากถุงแบบนั้นสิ เจมส์จะรีบวิ่งไปไหนน่ะ ที่เจมส์วิ่งมาก็คือ ร้านทาโกยากิ สงสัยว่าเจมส์คงจะได้กลิ่นหอมชวนกินก็เลยรีบวิ่งพาปังคุงมาที่นี่แต่ว่าปังคุงก็เหมือนกัน ปังคุงตั้งใจจะซื้อทาโกยากิ อ้าว ปังคุงเปลี่ยนใจซะแล้วเหรอ แล้วทีนี้ เจมส์เกิดโมโห เลยงับกระเป๋าของปังคุงเข้า ขำกลิ้งลิงกับหมา แล้วทีนี้ เจมส์เกิดโมโห เลยงับกระเป๋าของปังคุงเข้า กระเป๋าใบใหม่เพิ่งจะได้มา และในตอนนั้นเอง แย่ละสิ เงิน500 เยนค่าขนมที่ได้มาเป็นครั้งแรกดันกลิ้งไปอยู่ใต้ตู้ขายเครื่องดื่ม ปังคุงพยายามยื่นมือเข้าไปเก็บแล้วแต่ก็ล้วงไม่ถึง อ้าว ปังคุงแล้วจะไปไหนนั่นน่ะ ปังคุงเดินไปคว้าไม้ที่อยู่แถวๆนั้นมา ปังคุงตั้งใจจะใช้ไม้เขี่ยเหรียญ500 เยนออกมาฉลาดจริงๆ ถึงไม้จะยาวก็เถอะ ปังคุงพยายามเข้า สำเร็จแล้ว ปังคุงได้เงินค่าขนมคืนมาแล้ว ในระหว่างนั้น เจมส์ก็กำลังอร่อยอร่อยกับทาโกยากิที่ลูกค้าใจดีแบ่งให้
อ่ะอ่ะกินซะกินซะเออเป็นไงอร่อยไหมอุ้ย เออดูสิน่ารักจังเลยโอ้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 
ปังคุงมองเจมส์ด้วยสายตาที่เอือมระอา แต่ไหนๆก็ได้เงินค่าขนมกลับมาแล้ว ปังคุงจึงต้องรีบเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ก่อน และจากนั้น
อืมเอ้า มาอีกตัวละอ่ะอ่ะอ่ะ เอาไงชิชิเอ้ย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 เอ้า
ปังคุงลากเจมส์ออกมาจากร้านทาโกยากิได้แล้ว ร้านต่อไปที่ปังคุงต้องมาเจอก็คือ คราวนี้เป็นร้านขายผลไม้ ทีนี้ปังคุงจึงรีบผูกเจมส์เอาไว้กับเสา สงสัยปังคุงตั้งใจจะไปซื้ออะไรเป็นแน่ พอไปถึงร้านผลไม้ ปังคุงก็มุ่งหน้าไปที่ ตะกร้าองุ่นนั่นเอง และแล้วปังคุงก็คว้าองุ่นที่แสนจะน่าทานตรงรี่ไปหาคนขาย
รับอะไรดีจ๊ะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อ ทั้งหมดก็400 เยนจ้ะ
ปังคุงหยิบเหรียญ500 เยนส่งให้คุณป้า
อ๋ออ่ะป้ารับมา500 เยนนะ อ่ะ นี่จ้ะเงินทอน100 เยนอืม เก็บให้ดีล่ะอ่ะขอบคุณมากนะจ๊ะ
และสิ่งแรกที่ซื้อก็คือองุ่นของโปรดเอาละ เมื่อคุณมิยาซาวะเห็นแล้วก็อุ่นใจ จึงมุ่งหน้ากลับไปรอที่บ้าน ปังคุงเดินออกจากร้านมาแล้ว แต่ว่า สองมือต้องถือถุง แล้วจะเอามือไหนจับสายจูงล่ะ เพราะฉะนั้น ทีนี้ก็เหลือแค่ถุงเดียวฉลาดไม่เบาเลยนี่ เอาละทีนี้ก็มุ่งหน้ากลับบ้านกันได้แล้วล่ะนะแต่ว่า วิ่งลากถุงอีกแล้วเหรอ พอเอาองุ่นใส่ลงไปด้วยถุงก็เลยหนักปังคุงก็เลยลากกับพื้นแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว ขำกลิ้งลิงกับหมา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว ปังคุงเดินมาหยุดตรงหน้าสวนสาธารณะ จะแวะอีกแล้ว โธ่รีบตรงกลับบ้านเถอะนะ อ้าวปังคุง นั่นอะไรนะ ฮะ นั่นมันอาหารนกแก้วที่เพิ่งซื้อมานี่นะ ปังคุงหันกลับไปดูก่อนสิอย่าเพิ่งไปโธ่หมดกัน และแล้วที่ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น โธ่นกพิราบลงมากินกันใหญ่เลย ฝูงนกพิราบเลยส้มหล่นได้กินอาหารกันอย่างเปรมปรี อาหารนกแก้วที่ปังคุงซื้อมาโดนฝูงนกพิราบรุมกินซะหมด และตอนนั้นเอง เจมส์เห่าไล่นกพิราบให้หนีกระเจิงไปแล้วแล้วปังคุงล่ะ อาหารนกแก้วที่หกเกลื่อนอยู่ตามทางไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียว และที่อยู่ในถุงล่ะ ภารกิจแรกตั้งแต่ได้กระเป๋าใบใหม่คือการออกไปซื้ออาหารนกแก้วมาให้มาริโมจังนกแก้วเพื่อนรัก แต่ว่า สิ่งที่เหลืออยู่ มีแค่นี้เอง หนำซ้ำองุ่นของโปรดที่ใช้เงินค่าขนมซื้อมาก็เละจนกินไม่ได้แล้ว ปังคุงเอาถุงพลาสติกใส่ไว้ในกระเป๋า อีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้ว แต่ทั้งคู่รู้สึกเหมือนมันไกลเหลือเกิน คุณมิยาซาวะกำลังรอทั้งคู่อยู่ด้วยความเป็นห่วง และแล้ว อ้าวปังคุง กลับมาแล้วเหรอ เจมส์ มาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เก่งมากเก่งมากเก่งมากมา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 ก่อนนะก่อนหน่อยมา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 เก่งมากเลย อ้าว เอ๋โอ้